สวัสดีครับผม ลองทำเล่นๆดูนะครับ ไม้สนนอก รางอลู สี่เหลี่ยม ไกธรรมดานะครับ ไม่มีเซฟ ครับใครสนใจ พานท้ายทรง แบบนี้ สเปคนี้ สนใจอยากเอาไปใส่รางเอง หรือว่าเอาไปประกอบเองก็ สั่งได้นะครับ พานท้ายก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ID ไลน์ PP 0897021137 นะครับ หรือ Facebook ปืนยิงปลาลุ่มน้ำลำตะคองนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ